คุณเคยได้ยินไหมที่คนโบราณเขาเชื่อกันว่า กล้องจะกักเก็บวิญญาณเราเอาไว้
กดเลย
เตรียมรับมือกับความสยองจากภาพยนตร์เรื่อง SLR กล้องติดตาย
แดน แดน
กล้องที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของความฝัน
เดี๋ยวเราก็ได้ไปนิวยอร์กด้วยกันแล้วด้วย
ความรัก
เธอชอบงานเราปะ
งานแดนเราก็ชอบนะ แต่เราชอบแดนมากกว่า
และความตายที่จะมาท้าทายการแสดงของณนนท์ กรภัทรแบบที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอน
ครับนนท์ กรภัทร์เกิดพันธ์ครับผมรับบทเป็นแดนครับ character แดนเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่ชอบให้มันกลายเป็นอาชีพได้จริง ๆ หรือว่าให้มันประสบความสำเร็จของอาชีพนั้นซึ่งแดนก็อยากเป็นตากล้อง ก็พยายามทำทุกอย่างให้เป็นตากล้องที่ดีคนหนึ่งแล้วก็ตากล้องที่มีคุณภาพ แล้วก็ตากล้องที่อยากอยากประสบความสำเร็จคนหนึ่ง
เขาถามหน่อยนะครับแดนว่า ทำไมคุณถึงเลือกผมเป็นอาจารย์ปรึกษานะ
ผมอยากได้เกียรตินิยมครับ
อืม แล้วคุณคิดว่างานแบบเนี้ย มันจะได้เกียรตินิยมเหรอ ให้คุณจบไปเนี่ยผมยังอายเขาเลย ใครๆก็ถ่ายได้ป่ะแบบเนี้ย
ที่ทำการบ้านเรื่องนี้หนักคือแบบหน้าเซตอะมันต้องยังไงวะพี่มันต้องแบบ beat ในการเล่นหรือว่าวิธีการ explore มันออกมามันต้องแค่ไหนมันถึงจะพอสำหรับภาพยนตร์เราไม่เคยเล่นภาพยนตร์มาก่อนเลยอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าที่เราทำมามันอาจจะยังไม่พอสำหรับหนังอะไรเงี้ยคือก็คุยกับ acting coach มีแก้กันเยอะเหมือนกันครับก็แบบว่าเรียกก็ก็ตาย <laughs> ตายกันไปข้างหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ย
ครับครับ นิ่งไว้นะนิ่งไว้นิ่งไว้
ดีมากดีมากทุกคน
ได้เลยครับ
มาครับ ให้มาดูแลน้องเขาหน่อย
เรารักในทางที่เราเดินเราชอบในสิ่งที่เราทำเรามีความสุขกับมันเราก็เลยอยากประสบความสำเร็จเหมือนแดนเราก็อยากเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จในแง่ของนักแสดงและศิลปินคิดว่าน่าจะคล้ายกันตรงนี้ครับ ถ้าขายงานอาจารย์เอมผ่าน ก็ได้ทุนไปนิวยอร์ก
จริงปะ
งั้นเราจะไปด้วยกัน โหเรื่องนี้จริงๆยากสำหรับผมยากเกือบทุกซีนเลยครับมันคือศาสตร์ใหม่ที่ผมไม่เคยทำมาก่อนอะมันไม่เคยอยู่ในชุดความรู้ที่เรามีเลยว่าแบบว่ามันต้องยังไงมันต้องประมาณไหนมันถึงจะโอเคมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เคยทำอะเราต้องขึ้นสลิงเราต้องแบบมาทำ makeup ใกล้ตายเราต้องมาทำลายของนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราเสพงานเยอะก็จริงแต่เราไม่รู้ว่าพอเราแสดงเราต้องทำยังไงมันเลยยากเกือบทุกซีนเลยบางทีซีนแค่แบบนิดๆหน่อยๆยังแบบเครียดเลยอะมันก็เลยแบบไม่ได้มีซีนไหนแบบยากเป็นพิเศษมันคือยากทุกซีนเท่ากันเลยอะมันมันยากไปหมดเลยมันเราไม่รู้เลยครับ
ลองลองหาวิธีจัดการตัวเองว่ายังไงที่มันจะ success
ก็เป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตนะครับผมก็ฝากดูแล้วกันนะครับคือคุยกันเองก็รู้สึกว่าถ้าเราเป็นคนนอกเราก็คงอยากดูอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะเป็นหนังที่ตรงจริตใครหลายๆคนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับในโรงภาพยนตร์นะครับผม
SLR กล้องติดตาย